สวัสดีครับผมมื้อนี้มีเมนูนำเสนอครับผมอ่อม นี่อ่อมนมครับนมวัวนะครับผมนำเสนอนะครับผม แบบคือแบบอ่อมทั่วไปมันก็โอเคครับผมแต่จะใส่ผักกระแยงพร้อมนะครับผม ปรุงก่อนนะครับเอาแบบ ขม นะครับผมแบบขมหน่อยนึงผมอำลำนะครับผม เอาเพียจักสองสามจองก็ได้ นะครับผม ตามด้วยดีหน่อยนึงครับผม น้ำปลา จองเครื่องครับผมตามด้วย ผงแซ่บผงนัวที่ขาดไม่ได้เช่นเดิมแล้วก็ข้าวคั่วเพิ่มความแบบเข้มข้นนะครับเนาะ นี่เพิ่ม รสชาติเข้าไปครับผมพริก ปั้นพริกตำพริกลูกโดดก็ได้ ต่อครับผม ตาไข่ครับผมใส่สักเพิ่มความหอมใบมะกรูดครับผม ใบมะกรูดบักเวอร์บักนาวตามใจชอบนะครับผมรสชาติกินนะครับเนาะจังหอมนะครับเนาะ แล้วก็มะเขือเปราะครับทางร้านก็คิดประมาณนี้เนาะ มา เดี๋ยวรอให้มันเดือดๆแล้วก็ นี่ ซอยอันนี้ทาครับผม นมครับนมวัวนะครับผมเนาะ นี่นูแนะนำอยากลองอยากชิมก็สั่งจัดได้นะครับเด้อทางร้านมีนะครับเนาะ นมวัว นี่ แบบนี้บ่เหนียวเด้นี่ครับผม เป็นบางมื้อครับผม สำหรับนมงัว มีครบทุกอย่างนะครับหรือออมตัวเดียวกะแซ่บคือกัน มาครับผม ลงครับผม เดี๋ยวล้อมเดือดก่อนครับผมเดี๋ยวไปใส่ผักกันครับผม นะครับผมเตรียมผักลงนะครับเนาะแต่ว่า อันนี้มันบ่มันบ่จางมาได้ครับผม เอาพวกดีลงไปเลยนะครับเนาะเพื่อนยังบ่จางบักสังขึ้นมาโอ้ยตามคลิปดังคลิปแรงขึ้นมา บักสังมาทางไหนบุ อันนี้คือพวงดีนะครับผม <laughs> มามันบ่จางขึ้นมาเอาพวกดีลงแล้วก็ผัก ทางล่างกาขี้ ใส่ตามใจชอบเนาะใส่ผักกระแยงครับผมแล้วก็ใบชีลาว อีตู แล้วก็ ใบไอ้ไอ้เลือดคุณเลือดคุณเลือด นะครับผมนี่แหละมันจังหอมนะครับเนาะ มักแบบนี้ก็สั่งได้นะครับเด้ออันนี้เฮ็ดกินนะครับเนาะ แต่ว่าอยากใส่ของหวานพวกดีครับผมมันจังๆหมักสั่งขึ้นมา <laughs> ลองเบิ่งลองเบิ่ง อ่าเอาเลือดมาใส่ครับผมเลือดหรือโลหิตเนาะครับเนาะ นี่ ปานใดปานใด หอมกินรสนมนมคือยังนมสดนะครับเนาะหอมหอมครับผมแล้วก็ได้กินผักกระแยงนะครับเนาะ ผักเครื่องสมุนไพรลงไปครับผมสุดยอดแค่นั้นครับผมไปของแท้ต้องลาไปโซซิ่งนะครับมาลองมาจัดเบิ่งนะครับเด้อ กมสิบสองขาเข่าเลยนะโลตัสโฮมโปรมาครับเนาะ สองร้อยเมตรลานติดลายทางนะครับผม ติดไส้ให้มากที่สุดครับผม จอดได้บ่มีปัญหาครับผม จัดไป ของแซ่บมาลองมาจัดนะครับอ่อมนมครับผมเมนูแนะนำลองเบิ่ง เพื่อจะถูกใจ เอฟ ซี ลูกค้านะครับผม จัดไปเรียบร้อยนะครับผมเมนูนี้อ่อมนมวัวครับผมลองจัดนะใส่ผักกระแยงพร้อมครับผมของแท้ของหวานตบท้าย ต้องลองต้องจัดไปครับ